ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในส่วนของเลขดับบนและดาวเด่นค่ะนะคะ ก่อนอื่นจะจะไปดูผลงานกลับมาดูผลงานกันก่อนนะคะ ว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูในส่วนของทักษะพารวยกันก่อนละกันนะคะ ในส่วนของทักษะพารวยเนี่ย ตามที่บอกไปอะค่ะนะคะว่า ทักษะพารวยของเราเนี่ยสามารถดูได้ทั้งที่เป็นของรัฐบาล แล้วก็ที่เป็นของเอ่อ เลขของ ออมสินนะคะ ที่เราเห็นอยู่ก็คืองวดนี้ค่ะนะคะอาอาจารย์บอกแล้วค่ะว่าถ้าหวยออกวันอาทิตย์ หรือวันพระ เลขจะเบิ้ลจะหามเบิ้ลไหมหามค่ะอ้ออีกอันนึงก็คือที่เคยพูดอยู่ก็คือว่าหนึ่ง เลขวันพระ นะคะ เลขวันพระเอ่อเลขที่เอ่อเลขที่ออกวันพระ วันที่ออกวันอาทิตย์ จะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งนะคะ เลขเบิ้ลเลขหามหรือเลขเก่าจะกลับมาเราดูกันนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ออมสินออกศูนย์แปดศูนย์ค่ะหามนะคะแล้วก็ข้างล่างออกหกเอ่อหกเก้าเก้าหกอันนี้เออไม่ใช่ขอโทษค่ะแปดเก้าเก้าแปดเก้าตรงๆเลยนะคะแปดศูนย์บนแล้วก็แปดเก้าล่างนะคะตามนี้เลยนะคะและก็ออกสองตัวล่างนะคะของรัฐบาลก็คือหกเก้าเก้าหกนะคะถือว่าทักษะเราก็ยังเอาอยู่ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาดูในส่วนของ ดาวเด่น นะคะดาวเด่นมี แฟนคลับหลายคนนะคะเพิ่งจะเข้ามาอาจารย์ก็ขออนุญาตพูดซ้ำอีกนะคะเพราะว่าบางท่านเข้ามาแล้วยังไม่เข้าใจนะคะและท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ๆก็ยังไม่เข้าใจก็อธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันดับแรกต้นๆเลยนะคะเราจะต้องเข้าไปดูว่า ดาวเด่นของเรางวดนั้นน่ะคืออะไรซึ่งอาจารย์จะแจ้งอยู่ในดาว เลขเด็ดตาทิพย์นะคะซึ่งในงวดนั้นนะคะก็ ไปดูที่ล็อกสองนะคะเลขที่ออกสองหกหนึ่งอยู่ที่ล็อกสองนะคะสองหกหนึ่งดังนั้นดาวเด่นในใน สูตรสามตัวบนสูตรหนึ่งถือว่าเอาอยู่ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะคะถือว่าเอาอยู่นะคะแล้วก็ ที่อาจารย์พูดว่า หนึ่งถ้าไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมานะคะก็คือออกหกหนึ่งงวดเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะมันออกหกหนึ่งพอวันที่หนึ่งกรกฎาคมเอ้ยหนึ่งสิงหาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ดูให้แน่ใจก่อน เมื่องวดวันที่ อ๋อเมื่องวดวันที่สิบหกมิถุนาไม่ใช่สิบหกกรกฎาคมนะคะเมื่องวดวันที่สิบหกมิถุนาออกหกหนึ่งนะคะพอมางวดเว้นไปหนึ่งเดือนมาออกหกหนึ่งอีกแล้วนะคะตามนี้เลยเนาะสถิติมันมาของมันมีอยู่นะคะประมาณนี้เนาะเพียงแค่เราหาดาวเด่นออกมาหนึ่งตัวนะคะดาวเด่นก็คือหาว่างวดนั้นเด่นเลขอะไรแล้วไปดูที่ล็อกนั้นนะคะซึ่ง ถ้าเบิ้ลหามสูตรหนึ่งเอาไม่อยู่ค่ะนะคะสูตรหนึ่งเอาไม่อยู่ดังนั้น ท่านที่ ต้องการจะเล่นสามตัวนะคะแนะนำให้ดูสูตรสองถ้าหากวันนั้นมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขเบิ้ลเลขหามให้ระวังด้วยนะคะซึ่งในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมตรงกับวันพระอีกแล้วซึ่งเราก็จะเราก็จะต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะนะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองเบิ้ลหามเอาอยู่ค่ะนะคะเบิ้ลหามเอาอยู่แต่ว่าสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะคะหาล็อกออกมาว่าอยู่ล็อกไหนซึ่งในแต่ละล็อกเนี่ยจะมีล็อกหนึ่งก็มีประมาณสิบ สิบถึงสิบสี่ตัวนะคะล็อกหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็น สูตรสองนะคะจะเป็นแนวขวาง สูตรสองไม่หวั่นแม้วันมามากหมายความว่าถ้าหากเบิ้ลหาม เอาอยู่ค่ะนะคะจะเบิ้ลจะหามจะตองถือว่าสูตรสองเอาอยู่อย่างแน่นอนนะคะก็ให้คนนั้นให้ให้คุณนะคะกลับไปดูที่ล็อกนั้นเลยเช่นงวดนี้คุณไปดูที่ล็อกสองมันจะเขียนว่าสองหกหนึ่งตรงๆเลยแบบนี้เลยนะคะวิธีการดูดาวเด่นก็ให้ลักษณะของการดูคือดูแบบนี้นะคะ มาดูดาว ดาวดับ อ่า ดู ดูอ่า เลขเด็ดตาทิพย์นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ต้องขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าเอ่อ ใจจริงอ่ะจะใส่หกไว้ตรงนี้นะคะแต่ว่า พูดไปเหมือนแก้ตัวเนาะไม่รู้อะไรมาโดนใจให้เปลี่ยนจากหกเป็นห้าค่ะก็แต่ช่างมันเถอะยอมรับยอมรับสารภาพ <laughs> ยอมรับภาพถ้าเกิดตรงนี้เป็นหกก็จะหก สอง หนึ่งนะคะประมาณนี้เลยก็จะเข้าสามตัวเหมือนเดิมแต่ถามว่าเข้าไหมเข้าค่ะเข้าสามตัวล่างนะคะสามตัวล่างก็คือ เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด ห้านะคะถือว่ายังเข้าอยู่เนาะนะคะอันนี้แต่ว่าเลขเด็ดตาทิพย์ของเราก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะคะก็งวดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ ก่อนจะไป อ๋อแล้วก็ส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านก็เข้าแปดศูนย์ตรงๆใน ออมสินนะคะประมาณนี้อือหือก่อนอื่นจะไปไหนกันก็คงต้องแนะนำตัวเองก่อนเดี๋ยวสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาก็เอ๊ะเธอเป็นใครนะก็แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะแล้วก็ยังเป็นเอ่อ ที่ปรึกษาของสมาคมโหรโหราศาสตร์และนักพยากรณ์นะคะและก็อีกอันนึงก็คือเป็นผอ.ผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณของเรานี่เอง นะคะแล้วก็ ในส่วนของเรื่องของงานบุญตอนนี้งานเรียนอาจารย์ขอเบรกก่อนเพราะเป็นช่วงของงานของโควิดนะคะคงอาจจะต้องขอเบรกก่อนแล้วก็เอาไว้จะเปิดสอนเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะนะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การคิดหวยการคิด แนวทางในการคิดหาเลขเด่นในวันนั้นนะคะรวมไปถึงเรื่องของ ออนยิปซีเจ็ดตัวโหราศาสตร์สามารถแจ้งได้เลยค่ะนะคะเรียนทางออนไลน์เอาเนาะนะคะประมาณนี้แล้วก็ ส่วนของงานบุญนะคะตอนนี้งานหลักๆงานใหญ่ๆของเราเลยตอนนี้คืองานเร่งด่วนเลยก็คืออ่าจะเป็นการสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ ที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตรแต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าภาพเดิมเนี่ยเขา ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะ ทำงานต่อได้นะคะงบหมด <laughs> นะคะก็เลยท่านเจ้าวาดก็เลยขอให้อาจารย์ต่ายไหนๆก็เป็นโยมอุปถากให้กับวัดนี้มาหลายงานหลายงานแล้วก็เลยขอให้เราช่วยช่วยงานนี้ทีนึงนะคะก็รับปากท่านว่าเออเราจะช่วยนะคะแต่ก็ไม่ทราบว่า จะได้ตามที่นั่นไหมเพราะว่า ค่าสร้างเนี่ยเป็นล้านนะคะไม่ใช่ถูกๆก็เลยก็บอกว่าเอาเป็นว่าเราขอช่วยแล้วกันนะคะแต่เท่าไหร่ยังตอบไม่ได้นะคะตามกำลังที่แฟนคลับช่วยกันช่วยเหลือกันมากันแล้วกันเนาะนะคะประมาณนี้ ก็สามารถโอนเข้ามาในบัญชีบุญของอาจารย์ต่ายได้นะคะก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปให้งานบุญตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือจะมีในส่วนของเอ่อ สร้างพระบาพระบาทน้ำพุนะคะช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์นะคะแล้วก็ที่ด่วนที่สุดก็ตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องเครื่องช่วยหายใจนะคะซึ่งตอนนี้เครื่องช่วยหายใจมีปัญหานะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า แบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ตอนนี้ ขาดตลาดของไม่ไม่พอต้องรอ รอเป็นวิกวิกเลยอะค่ะว่าวิกนี้ของมีเข้ามาไหมเราจะสั่งจองทันไหมอะไรไหมประมาณนี้นะคะแล้วก็ ก็รีบด่วนตอนนี้บางบางอย่างที่เราสามารถ เก็บเข้ามาได้เนี่ยเราก็จะรีบเก็บเก็บเก็บเข้ามานะคะก็อย่างเช่นอาจจะเป็นเครื่องดูดเสลดแต่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยตอนนี้ขาดตลาดจริงๆเพราะโควิดคนใช้เยอะมากนะคะประมาณนี้ <coughs> แล้วก็อีกบุญหนึ่งก็คือบุญ บุญตอนนี้ขอสามบุญก่อนละกันนะคะเพราะว่าตอนนี้บุญเร่งด่วนจริงๆเนาะนะคะแล้วก็เราก็เข้าใจอยู่ในสภาวะของโควิดเนี่ย อาจจะทำให้การ ทำบุญอาจจะน้อยลงนะคะก็ไม่ไรดูแลตัวเองให้มากที่สุดก่อนก็แล้วกันนะคะประมาณนี้ <coughs> นะแล้วก็เรามาดูในส่วนของดาวดับ ดาวดับของงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วออกหกหนึ่งบนไม่มานะคะไม่มีนะคะหกหนึ่งบนนะแสดงว่าเลขดับของของอาจารย์ต่ายเอาอยู่นะคะก็ ยินดีด้วยค่ะสำหรับก็มีบางท่านถามว่าดับบนเนี่ยเอาไปดับล่างได้ไหมไม่ได้นะคะดับบนก็คือดับบนอย่างเดียวแต่ความโชคดีของวันนี้ค่ะเราจะมีเลขดับล่างให้ด้วยนะก็ต้องแสดงความดีใจด้วยก็ไปดูในคลิปของเลขดับล่างกันแล้วกันเนาะดับบนก็คือดับบนนะคะส่วนท่านใด อยากจะเล่นอาจารย์ไม่ได้บังคับนะคะคุณเล่นได้ค่ะนะคะตามความคิดของคุณเลยแต่แนะนำว่าอย่าเล่นเยอะแล้วกันเพราะว่าจากการคิดค้นมามันบอกว่าเลขเนี้ยมันไม่มานะคะแต่ถ้าคุณอยากเล่นก็แล้วแต่นะคะประมาณนี้เป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะก็จะมีดาวเด่นก็คือ ห้าสี่ ศูนย์สาม แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สี่ห้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งนะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ สามสอง สี่แปด แปดสี่ สองหนึ่ง หนึ่งสอง สามหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะลองดูเนาะอาจจะเป็นแนวทางในการที่ลดต้นทุนในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันนะคะอ่ะลองแคปหน้าจอไปแล้วกันนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แคปเจอโอเคค่ะ โอเคนะจ้ะโอเคขออนุญาตวางนะ แต่ว่าเลขดาวนำโชคของอาจารย์โอ๊คงวดนี้เข้าตรงๆเลยเต็มๆเลยนะคะก็คือสองหกหนึ่งนะคะแล้วก็ยังเข้าในส่วนของ อ่า เทศาตีเลิกนะคะในเลขหกเก้าตรงๆเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตอนนี้เราต้องบอกก่อนเลยว่าเลขของอาจารย์โอ๊คไม่ธรรมดาแล้วนะคะดังนั้นหากอยากสนใจอยากติดตามก็สามารถเข้าไปดูในคลิปของอ่าเลิกให้โชคกับดาวดาวนำโชคของอาจารย์โอ๊คได้เลยนะคะมีสาระมีความน่าเชื่อถือเยอะแยะเลยนะคะก็อยากให้ลองไปติดตามผลงานกันดูเนาะนะคะส่วน ในตรงนี้นะคะมีข่าวดีจะมาบอกค่ะนะคะข่าวดีมากๆเลยสำหรับสมาชิกที่เป็น วี ไอ พี กับอาจารย์ต่ายนะคะในปีนี้นะปีอื่นไม่นับปีหลังๆหลังๆหลังๆปีไหนๆก็ไม่เอาเอาปีหกสี่ใครที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสาม สามงวดนะคะเออสามเส้นไม่ใช่สามงวดพูดผิดค่ะ วี ไอ พี สิบงวดนะคะสามเส้นใครที่เคยเอ่อบูชาหินของอาจารย์ต่ายไปสามเส้นพร้อมกันนะคะจะมีสิทธิ์เข้า กลุ่ม วี ไอ พี ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ได้เลขตรงเนี้ยไปจนประมาณถึงสิ้นปีนี้นะคะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นท่านใดอยากเข้า วี ไอ พี แนวทางเลขหวย เลขหวยหุ้นนะคะก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายได้นะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ต่ายจะดึงเข้าไปในกลุ่มของ วี ไอ พี ให้ค่ะนะคะแต่ถ้าท่านใดยังต้องการที่จะจะได้เลขก็แนะนำว่าให้มาเข้า ในส่วนตรงนี้นะคะคือพูดง่ายๆใครอยู่ในกลุ่มนี้อาจารย์จะแถม วี ไอ พี ให้ ให้กับคนที่ มี วี ไอ พี กับอาจารย์ต่ายกันแล้วกันเนาะนะคะใครอยากได้ก็ขอเชิญบอกได้เลยว่าเลขแม่นเวอร์นะคะสนใจก็เรียนเชิญเลยนะคะ <coughs> ก็ บางท่านก็สอบถามมาว่าวิธีการเข้า วี ไอ พี เข้าอย่างไรนะคะก็แนะนำอย่างนี้ค่ะว่า หนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นอะไรดีเนาะนี่ค่ะไม้เศรษฐีนะคะซึ่งหลายท่านเลยที่เอาไปบูชาแล้วนะคะหลังจากสวดมนต์แล้วอะไรเลยเวลาจะขอขอเลขอะค่ะเลขมันจะขึ้นบนไหมนะคะซึ่ง Amazing และ แปลกแต่จริงเลยนะคะเลขขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็สามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะหนึ่งเส้นในละอ่าหนึ่งเส้นนะคะก็จะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะและก็ยังได้สูตรหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งสูตรแล้วได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะแล้วไม่พอนี่ไม่พอยังไงล่ะลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยนะคะหรือถ้าท่านบอกว่าไม่เอาอ่ะ เอ่ออยากเข้า วี ไอ พี สิบงวดเลยก็อาจจะเป็นนี่เลยค่ะสีผึ้งมหาเสน่ห์ถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ใครไม่ค่อยเมตตาหรือไม่ค่อยมีคนรักคนเมตตาก็สามารถจะเป็น สีผึ้งมหาเสน่ห์ได้หรือตะกรุดยันห้าแถวก็ได้นะคะหรือจะเป็นนี่ค่ะดวงตาสวรรค์เนาะนะคะหรือจะเป็นหินถูกหวยแม่แบบนี้เลยนะคะหรือจะเป็นอ่าอ่าลูกประคำนะคะอันนี้เป็นหยกขาวเนาะลูกประคำร้อยแปดนะคะด้านล่างก็จะเป็นน้ำเต้าดูดซับเป็นหยกขาวจวบจวบจวบนะคะแบบนี้นะคะหรือ <coughs> จะเป็นกำไลหยกขาวนะคะกำไลหยกขาวเนาะนะคะหรือ แล้วแต่เอาเป็นว่าหรือตะกรุดยกฐานะก็ได้นะคะเพียงแค่ท่านพิมพ์เข้ามาในไลน์แล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะอาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดเข้าไปแล้วคุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณต้องการกี่เส้นเนาะประมาณนี้นะคะ ติดตามที่ผลงานตรงนี้ได้เลยนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแล้วก็ติดต่อเข้ามาเนาะ ค่ะอยากจะทำบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะขอเลขที่บัญชีบุญอยากจะบูชาของก็ขอพิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะแล้วก็ถ้าอยากเรียนอยากจะดูดวงก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ อันนี้เลยได้เลยนะคะนะหรือขอเลขที่บัญชีบุญทำบุญก็ได้นะคะตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษอีกก็คือ แจก หวยอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ วี พี อะค่ะนะคะท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะจ้ะโอเคก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะแล้วนะคะก็ขอให้สมาชิกทุกคนนะคะแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะช่วงนี้โควิดแรงมีโอกาสไปฉีด วัคซีนได้ก็รีบๆไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้สายพันธุ์โควิดมันมันแปรแปรสภาพแล้วก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเราได้นะคะแล้วก็มาแรงแล้วไปเร็วด้วยนะคะทำให้เกิดอาการนี้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแนะนำให้ดูแลตัวเองเพราะว่ากว่าโควิดจะไปก็คงเอาแบบหายสนิทเลยประมาณกลางๆกลางๆกลางๆปีหน้า <coughs> นะคะประมาณช่วงเมษายนนะคะรอให้สถานการณ์อะไรหลายอย่างให้มันดีขึ้นก่อนเนาะนะคะดูแลตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็ปิดแมสนะคะเอ่อแจ้งข่าวนิดนึงเนาะ อาจารย์รู้จักคนคนหนึ่งนะคะเขาเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะอาจารย์ไม่เขาไม่ขอให้อาจารย์เอ่ยชื่อเขาพอดีเขาติดโควิดเขาบอกว่าไม่รู้เขาติดโควิดได้อย่างไรนะคะอยู่บ้านทั้งวันนะคะปิดแมสสองชั้นอยู่บ้านทั้งวันปิดแมสสองชั้นอยู่คนเดียวนะคะแต่ที่เขาออกไปข้างนอกก็คือไปไปตลาดนะคะไปซื้อกับข้าวแล้วกลับมาทำเขาไม่ซื้อกินนะเขา อะไรทำกินเองแต่ไปตลาด นั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลทำให้เขาติดติดโควิดขึ้นมาได้ขนาดใส่แมสสองชั้นเนาะดังนั้นหากไม่มีความจำเป็นจริงๆไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนเลยนะคะดูแลรักษาตัวเองให้มากๆเนาะนะคะแล้วก็สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเนาะนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยรักและห่วงใยจากพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะแล้วก็ อีกอันนึงก็คือขอกันอยู่เรื่อยๆก็คือช่วยกันกดไลค์นะคะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะให้กำลังใจกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะกดไลค์และกดแชร์ค่ะเพื่อเป็นการบอกบุญให้กับทุกคนได้มีโชคลาภมีโอกาสที่จะมีโอกาสของการปลดหนี้เกิดขึ้นได้นะคะและกดระฆังกด Subscribe หรือกดติดตามปุ๊บระฆังจะขึ้นสองขีดกดระฆังที่มีสองขีดกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่ากลุ่มพวกเรามาแล้วนะเปิดดูได้แล้วล่ะนะคะเป็นการเตือนเพราะว่า <laughs> ยังขำไม่หาย มี แฟนคลับหลายคนนะคะ พูดเลยว่าหลายหลายคนยังมีหลายคนอยู่เลยนะคะ อ่าบอกว่าหาอาจารย์ต่ายไม่เจอ แล้วก็ไม่สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ก็เลยถามว่ากดระฆังหรือยัง กดระฆังที่มีสองขีดหรือยังนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของคุณเลยนะคะ และอย่างลดงานของอาจารย์ต่ายแล้วก็ทีมงานด้วยเนาะ กดระฆังสองขีดไว้นะคะ เพื่อเป็นการสัญญาณเตือนว่าพวกเรามาแล้วนะ คุณจะได้ติดตามผลงานเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสกัน โอเคค่ะ ก็พูดเยอะนะคะ ก็คงอาจจะต้อง เอ๊ะ พูดหมดยัง ดาวดับบน โอเค หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ขอบ๊ายบายสำหรับในวันนี้นะคะ แล้วพบกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปค่ะ นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ